อยู่ไหน จะไปกัน เรียกไปนี่ไงนี่
เนี่ยโอ้ยไข่สวยๆเลย ครับก็สวัสดีเด้อนะครับผมสวัสดีทุกท่านแล้วก็ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผม วันนี้ผมก็พาออกมาหาเลาะยิงปลานะครับผม ตอนนี้เราอยู่ประตูน้ำหอทองเด้อพี่น้องนุ่นนะครับข้างหลัง นะครับทีนี้เขาเปิดประตูน้ำครับโอ้ปลาสวาย นี่ครับปลาสวายขึ้น เห็นตัวสวยๆเลย อ่ะโอเคนะครับมาลุ้นมาติดตามมันครับว่าวันนี้จะหมานไหมเนี่ยเพิ่งเปิดประตูน้ำนะครับ พอดีนะวิทย์มาตั้งแต่มาหาเลาะขุดนะครับขุดไม่เจออะไรเลยนะครับนี่ตอนเช้ามาเขาเพิ่งเปิดประตูน้ำครับ มาลุ้นว่าจะมีปลาอะไรลอยมาให้เรายิงบ้างครับผม สำหรับท่านไหนที่เข้ามารับชมคลิปเราก็ฝากกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมสำหรับผู้ใดที่กดติดตามแล้วขอบคุณหลายๆก็อยู่ดีแม่งกลุ่มข้องครับไปลุ้นกันว่ามันนี้จะหมานไหม กับไอ้เจ้านิลพัฒน์ครับผมไป ลุ้นกัน ดูนะครับนี่พอซับเอามาให้ลองมาลองดูหวานวิ่งดีลองนี่ผมอยากลองกลุ่มเนี้ยอุ้ย ไหนวะ เดี๋ยว
ปลาสร้อยนี่
ผมเห็นกู โอ้โห หรือไอ้พวกนี้มันมาติดตรงนี้หมดแล้ววะ
บ่ติด มัน อยู่ใน
ไหนนี่ เดี๋ยว นี่ เดี๋ยว นู่นอ๋อ นี่ไหน เดี๋ยว เห็นยากขยับไปครับเห็นยากขยับไป ยากขยับไปเขาสูงกันยังไงวะ สูงยังไงวะ อึ๊บ เฮ้ยออก เฮ้ยอันนี้ปลาช่อนเปล่าวะ เฮ้ยออกได้เฮ้ยอันนี้เมื่อกี้น้ำปลาช่อนนั่นน่ะ
หางด้วย
ไม่ห่างปะ สวยคนซูมมาเป็นเลยมาซูมป่าเอานี่ เอ้ยได้ผลได้ผล ได้ผลได้ผลเอา ได้ผลได้ผล เดี๋ยว หาเรื่องแล้วกำลังมัน
นี่ขนาดมันอยู่ในสุ่มยังเอา
ขนาดได้ซูมยังจับไม่ได้ เอ้โอ้ดีครับ
ไล่สุ่มมาหลุด
โอ้ ได้3 ตัวแล้ว
ความสนุกแน่นอน
เดี๋ยวไปกด นี่ตะวันเจอ เนี่ยไปไหนวะ นี่นี่นี่อย่างนี้มัน เอ้ยเอาสองตัวเลย นี่นี่ไง นี่ นี่มันนี่น้องไม่ต้องมายิงปงยิงปลาแล้ว เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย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  อะไร
ขนาดอยู่ในสุ่มมันยังจับยาก
เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยมันอย่างนี้มันครับ ไม่ใช่สองแล้วน่าจะสาม นี่ เฮ้ยสามจริงๆด้วย นี่ โอ้โหมันคือเร็วแท้
ใส่แล้วตัว
โอ้สามตัวไป
คุ้มไม่น้ำมะพร้าวคุ้ม
นี่โอ้สุ่มที่สามตัว ไหวอ่ะ
มันอยู่
หมดยังหมดแล้ว
โดนไปนะ สันฟัน ขาด
ไหนอีกไหนอีกตรงไหนอีกตรงไหนอีก อย่าเห็นหญ้าขยับเชียวตอนเนี้ย เดี๋ยวไปเล่นกันนะสุตาดีกว่าครับ ดูนะสุตาทำอะไร
นะนี่หลุมนี้หลุมนี้กับหลุมนู้นสองหลุม
เจอไหม
นี่หลุมนี้กับหลุมนู้น
ไหนไปเล่นกันนะสุตาไหนนะสุตา
นี่
นะ สงสัยไม่ได้ยิงปลาแล้วเนี่ยสุ่มอย่างเดียว
แต่ฝนแก่ทั้งวันเลยแม่ขึ้นทั้งวันเลย
น้ำมันเจอไหม
เนี่ยสองตัวสามตัวเนี่ย
ไปแย่งน้ำมันดีกว่า <laughs> ไปแย่งน้ำมันดีกว่า <laughs> ไปแย่งน้ำมันก่อนไปแย่งน้ำมันก่อน ที่ไหน
โอ้ยไม่โดน
ที่ไหน
อยู่ข้างบนเนี่ย
อยู่ไหน <laughs> อยู่ไหน อยู่ไหน เฮ้ยเซ็ต แบบนี้เซ็ต เฮ้ยจับไม่อยู่ เฮ้ยนี่เรียบร้อย เฮ้ยไม่อยู่ เอาสองตัวนี่นะวัน
สองตัวเลยที่วิ่งแย่งเลยแย่งกันแย่งลงอยู่
เฮ้ย เอา โอ้ออกไปแล้วตัวหนึ่ง ไปไหนแล้ววะ
ไหลลงมากันเรียบร้อยหมด ไข่กี่เซนมา3 เซนครึ่ง 4 เซน4 เซนครึ่ง เนี่ยร่องนี้แหละ
จะไปไหนจะไปไหน โอ้ย โอ้ยไม่โดนเฉยเดี๋ยวปะ เฮ้ย นี่มันอย่างนี้มัน
เนี่ยช่องนี้แล้วช่วยเนี่ย
ไหนวะ หาพ่อซับดีกว่าเอาไปหาพ่อซับดีกว่า พอได้ปิ้งครับโอ้มันอย่างนี้มัน
ยัง
อะไรอะไร
ใช่ทั้งหมดวิ่งสวนไปนู่น
โอ้ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว ตาม เฮ้ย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 โอ้โหสวนกลับ
แม่วิ่งขึ้นสวน
มาอะไรตรงนี้ มาอะไรตรงนี้ โอ้ยมัน นี่โอ้ยโอ้ยจับมันไม่ได้ อู้มันเร็วเฮ้ย เอา ไม่ทันบ่ เฮ้ยไม่ทันเสยแหม ยี่ไปไหนแล้ว เอาเมื่อกี้ขึ้นมานี่ไปไหนแล้ว เอาอยู่ไหน
ยืนเฉยๆข้างหน้า
นี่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  นี่นี่
ไล่ตัว
จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนนี่เอาโอ้เป็นมีรู
ถูกหรือเปล่า
อยู่ จับไม่ได้
มันเหนื่อยมัน
โอ้มันเร็วเลย โอ้มันเร็วจริงๆฮะ เอาเรียบร้อย เนี่ยปลากระสร้อย โอ้เริ่มเหนื่อยแล้ว สุ่มเพลิน เหนื่อยแล้ว เยอะจริง เยอะจริงโอ้นู่น
ตัวเป็นปั้นเป็นปั้น
โอ้
อย่างนั้นตัวใหญ่
โอ้อันนี้อะไรทำไมมันตัวใหญ่จังอ่ะ
ยืนนิ่งๆแล้วขึ้นตัวหน้าเลย
ไม่ใช่ว่านะโอ้อุ่นอะไรวะ อึ๊บ <laughs> พึ่งอยู่ไหมอยู่ไหมเดี๋ยว เฮ้ยอยู่
แน่นอน
แต่จะจับมันได้ไหม เอ้าโอ้มีรูหายเอ้ยไปแล้วจะไปไหนจะไปไหน
ยืนรอบฟางตรงหน้า ครึ่งรอบเลย
เอาใครจะเร็วกัน มือคนหรือปลา เอาเรียบร้อยครับนี่ โอ้เหนื่อยแล้ว
รอต้องรออีกสัก ผมไหวกัน
อ้าวโดนอีกแล้ว มันชอบคุกมั่วๆนี่มาเนี่ย ฮึบเรียบร้อย เวลาซูมไปไม่ต่ำตึกตึกตึกเลยน่ะ เฮ้ยนี่โดน <laughs> โอ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมดูตัวใหญ่จัง โอ้มันมีสองตัว นี่ โอ้ โหนี่บักใหญ่เลยนะ โอ้ นะดูตัวนี้ กุ้งใหญ่อะ ฮะ โอ้นี่ตัวนึง โซ่บอกแกเหรอ
แกมาเอาปลาขาวเนี่ย
แล้วแต่
ทอดแหใช่ป่ะ
โอ้โหมันแมนหน่อยๆแล้วหลายตัวเลย
นู่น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 ฝั่งนู้นนู่น
เดี๋ยวนะหลายตัวเลย โอ้เพื่อ
โอ้ตัวใหญ่
นี่ตัว
เพื่อมปุ๊บปั๊บ
โอ้ตัวนี้ไม่ยอมมา เมื่อยเลย มันไม่ยอมอ่ะ <laughs> เรียบร้อย ประซับ อันเนี้ยเดี๋ยวผมเอาไปไว้ที่บ้านให้ก็ได้ ครับ ครับ <laughs>
ไปแต่ ทำไมงั้นก็เอาไปวางๆที่นั่งร่องกันเลย
ครับ อีหลีเยอะ หลายคัก อืม เฮ้ยไปแล้วไปไหนวะ เฮ้ยนั่นอยู่นี่มึงไปไหน นี่เรียบร้อย
แน่นอน
<laughs> เอา ผมยอมแล้ว เดี๋ยวนุชาต่อครับผม เปลี่ยนคิว
มีดนะ
เดี๋ยวเราไปพักก่อนเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูปลาข้างบนก่อนเนาะ ไม่ไหวครับเหนื่อย ปล่อยให้นายสุธาเล่นก่อน เดี๋ยวเราพัก มาดูปลากันครับเดี๋ยวเรามาดูปลาก่อนนะครับนี่ ยังไม่ได้ไปยิงด้วยสุ่มเอานะครับพอดีพอซับเอา สุ่มมาไปแย่งสุ่มพ่อซับครับ <laughs> มาดูปลากันครับ โอ้สวยๆเลยครับผมนี่ โอ้ ปลากระสร้อยไหม นี่ครับ แป๊บเดียวเด้อนี่ไม่ถึงชั่วโมงโอ้ยอย่าว่าชั่วโมงเลยประมาณครึ่งชั่วโมงครับ เนี่ยเดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับผม เนี่ยมาดู สวย ปลาสวยๆเลยครับ ดูปลากระสร้อยมีแต่ไข่ๆอย่างนั้นเลยนี่ เนี่ย สวยๆเลยครับไม่ได้ยิงปลาเด้อยังไม่ได้ยิงปลาครับ เนี่ยได้กันทุกคนเนาะแต่ว่านาวิทย์กับนาวันนี่ได้ไปเยอะแล้วนะครับอันนั้นเขาสับใช้มีดสับตั้งแต่พวกผมยังไม่มาเนาะก็ได้เยอะกันแล้วนี่ ได้ของแซ่บแล้วครับพี่น้องสุดยอดครับผม มันมาครับเดี๋ยวเปลี่ยนคิวให้นะสุธาสุ่มต่อนึง <laughs> เดี๋ยวดูแล้วไม่ได้ยิงปลาแล้วครับดูแล้วน่าสนุกอยู่นี่แหละโอเคครับผมลุยกันต่อครับผม นุ่นนาวิทย์กับพ่อซับครับนุ่น
มันเริ่ม
โอ้ดูครับน้าสุธาไม่ยอมคืนเราแล้วอ่ะติดลมอ่ะ อิ้ว สุธาคืนแล้วเดี๋ยวเรา นี่มานี่มานี่นะนี่เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวต้องไปเอาคืนมาแล้วต้องไปคืนแล้วน้าสุธากำลังมันสุ่มมันเลย โอ้ดูอ่ะ ได้ขอคืนได้คืนแล้วได้เยอะแล้วกำลังมันเดี๋ยวเราไปต่อครับผม แย่งน้าสุธาแล้ว พี่ตรงนี้แป๊บๆไปไหนวะนี่ไงนี่ไงแล้ว นี่หญ้าขยับหญ้าขยับหญ้าขยับ ค่อยๆค่อยๆมา
ใส่ถุงมือเต็มมือมันจับง่าย
เหมือนมันรู้ว่าเรามาใกล้มันก็เลยหยุดขยับไง โอ้อยู่เฉย
ไปช็อตเนี่ยอย่างนี้นะ ขึ้นแม่มดีขึ้นไปสูง
เรียบร้อยแต้มแรกระหว่างลงมารอบสอง ฮะไปเรื่อยครับไปเรื่อย
ตัวจะตั้งสมมติอย่างนี้กันดู
ตรงไหนตัวใหญ่ตรงไหนตัวใหญ่นะสุดท้า
ได้10 โลเลยให้อย่าง
เดี๋ยวมาเล่นไปเล่นในหลุมนี้ก่อนเมื่อกี้ผมเห็นมันรวมกันอยู่ตรงนี้ตรงหลุมนี้ตรงหลุมนี้
ได้ปลา10 โลได้เงินแสน
นี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ผมเป็นลายตัว นั่นไงเจอจริงด้วย
ได้ครับนี่ เราไปย่างปิ้งเที่ยงนี้แหละ
เฮ้ยเรียบร้อยนี่ไง
ได้แล้วนะ
<laughs> โอ้ยมันขึ้นอยู่ตรงนี้ไงเด็กเด็กหลายตัว เฮ้ยยังไม่หมดยังไม่หมด เอาหมดแล้ว โอ้อยู่เฉย ตัวใหญ่ กินกล้วยก่อน ไข่อีกแล้วไข่อีกแล้ว ครับ
ทำไมก็เอาไปวางทิ้งไว้ที่ห้อง
ครับผม ขอบคุณมากๆเลยว่ะ มันเลยได้ปลากันทุกคนเลยทีนี้ เอา เฮ้ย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 ไปไหน นี่โดดข้ามน้ำไม่ทันเขาอ่ะ เหมือนว่ารู้ว่าน้ำใกล้จะหมดบ้างเนี่ยดูแล้ว เริ่มถอย นี่อยู่ตรงนี้ต่างหาก เรียบร้อย <laughs> เอาไปเดี๋ยวครับ พุ่นจานเมฆครับ อะไร มัน อันนี้สุ่มอาจารย์เหรอ ใช่ว่าง ผม นี่ไงนี่ไงเห็นมันวิ่งชนแล้วรู้เรื่อง โอ้สองเลยโอ้โหตัวนี้ใหญ่แฮะ งูไข่เลยครับตัวนี้ เรียบร้อย ผมตัว อย่ามาวิ่ง อย่ามาวิ่งเล่นลิงหัวแถวนี้ โอ้สามนี่หว่าเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยโอ้ยสามตัว เออนะโอ้ยมันเลย โอ้ มันไปเป็นฝูงไง ไม่ใช่สามแล้วสี่ตัว
นี่ก็เอาขึ้นไปเยอะอย่างว่านะ
นี่เรียบร้อย เก็บครับผม ตอนนี้ผมเริ่มเหนื่อยละ
ไปไหน
อยากมาแน่
ที่ข้างหน้าเลยใช่เลย
ไป ไอ้ไหน ไปนี่ก่อน เฮ้ยเอ้าอ๋อมัน ตามันห่าง อ๋อตามันห่างมันออกมาได้เมื่อกี้นี่เห็นเลย เฮ้ย แล้วก็สร้างมันเสียมันตัวเล็ก นั่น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 ขยับอยู่นู่น กดใหญ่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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกดใหญ่ เรียบร้อยนี่ครับพี่น้องกดแรกตัวแรกเอา แก้ว หวานเจี๊ยบ เอาเป็นว่าพวกผม จะพักไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะปิ้งปลากันกินตรงนี้แหละกินตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็เฝ้าด้วยว่าถ้าน้ำลดแล้วปลามันจะลงมาไหมเนาะนะครับก็จะเอาปลาที่เราสุ่มได้นี่แหละปลากระสร้อยปลาอะไร ที่เพิ่งได้ขึ้นมาสดๆใหม่ๆนี่แหละครับมาย่างกินกันครับมาดูกันว่า หน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับปลาเพิ่งสุ่มขึ้นมาแล้วก็ย่างครับผมสมาชิกวันนี้ก็มีนวันนะครับผมนุ่นนวันพันธชา
สวัสดีครับ
นะครับผมแล้วก็นาสุธานู่นครับ
สวัสดีครับ
สายล่าซอกราวนะครับแล้วก็ถัดไปนู่นนวิทย์วิทันสากาพูนครับคุณ
สวัสดีครับผม
ได้ยินไหมครับผมอยู่ไกลนู่นเนาะนะครับวันนี้เรามาหาเลาะปลานอกกันมาขุดกันแต่ว่า มาเจอปลาสวนน้ำแทนนะครับผมอ่ะโอเคนี่กำลังย่างนวันกำลังก่อไฟครับผมไปดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง มาแล้วครับก็ประมาณนี้กับข้าวเรา การเลยนะสุดท้ายก็จะให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนครับผม แซ่บๆครับ
อันนี้เราไม่ก้อยใช่ไหม
เอาขึ้นมาจากตรงนี้
เลยใช่ไหม
เอาขึ้นมาจากตรงนี้แล้วก็มาย่างกินกันตรงนี้เลยครับผม
ไม่ทันก้อยแล้ว
คลองบางสนมครับผมจัดไป แซ่บๆ
ต้องมาตามเหรอวะ
กับข้าวเสร็จแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะมาลุยกินกันครับผม
โอ้ยเมื่อกี้หันไม่หน่อยตะคริวขึ้น
แซ่บๆครับผมเอ้ยกินกลางร่มกินกันแซ่บ
อุ้ย โอ้โห
เฮ้ย
ฟันอุยอุยละ
โอ้ยนี่จะจุ่มน้ำแล้ว บักหางขาดผมอยู่ใช่ไหม
หางขาด
นี่บักหางขาด นี่ครับผมไข่ๆเลยเนี่ย เนี่ยโอ้ยไข่สวยๆเลย แซ่บๆครับผม เพิ่งเอาขึ้นมาแล้วก็ย่างเลย ยั่วๆยั่วๆ
ครับ
กินข้าวเสร็จแล้วเด้อนะครับผมนี่สภาพปกตินะครับผม ก็จะไปกันแล้วไป ครับผมลุยต่อตอนนี้ก็บ่ายเกือบบ่ายโมงนะครับผม ไปลุยกันต่อเผื่อมีแต้ม จัดไป ไปเลยลุยเดี๋ยวจะเอาสุ่มไปคืนประซับก่อน นู่นแหละที่วัดบางเตยแหละแล้วค่อยออกมายิงปลาใหม่ <laughs> ถึงบ้านแล้วนะครับผมปลาเราก็ได้ประมาณนี้เนาะกลับมาถึงบ้านก็ประมาณนี้นะครับได้ปลากด สวยๆ2ตัวน่าจะ ตัวหนึ่งน่าจะไข่นะครับผมเนาะนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนยิงปลา ไม่ได้ยิงสักตัวเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับนี่มาถึงบ้านนะครับฝนก็มาต้อนรับเลยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับผมเจอกันคลิปหน้าเนาะนะครับคลิปนี้ไม่ได้ยิงปลาเลยพี่น้องขอบคุณทุกท่านครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม ประมาณนี้แหละปลาเรา <laughs> ไม่ได้ยิงปลาเลยไล่ตะครุบกันอย่างเดียวเลยวันนี้